มาคุยกันถึงเรื่องของพระธุดงค์สักรูปหนึ่งท่านผู้ฟัง หลวงพ่อจำปีสัทธายุตโตท่านเป็นพระสายปฏิบัติเป็นศิษย์ของหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโม แล้วก็หลวงปู่แหวนสุจินโนซึ่งเป็นพระเถระซึ่งมีกิตติศัพท์กิตติคุณ เป็นที่เคารพกราบไหว้ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วิถีทางธรรมของหลวงพ่อจำปีผู้นี้นับเป็นแบบอย่างของภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงอย่างแท้จริงอีกองค์หนึ่ง ส่วนที่จะเล่าวันนี้ก็คือประสบการณ์ธุดงค์ของท่านเมื่อครั้งจาริกแสวงหาวิเวกเพื่อทำความเพียร พระคุณเจ้าและท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเกิดประโยชน์แก่สติปัญญาของท่านตามสมควร เป้าหมายแห่งการท่องเที่ยวไปในป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งเป็นสถานที่ห่างไกลที่อยู่อาศัยของผู้คน หมายถึงการพาตัวไปจากความปรุงแต่งทั้งหลายห่างไกลจากความสะดวกสบายซึ่งสมมุติว่าเป็นความสุข เพื่อปรารถนาความสงัดสงบอันเป็นเนื้อแท้แห่งธรรมชาติ แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือต้องการห้วงเวลาที่จะได้พิจารณาอย่างลึกถึงความทุกข์ที่ครอบงำชีวิตไว้ในวัฏฏะสงสาร แล้วหาทางดับทุกข์อันเนื่องมาจากกิเลสทั้งหลายให้ได้การดับทุกข์อย่างสำเร็จเด็ดขาดนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยศีลสมาธิปัญญาเป็นสำคัญ ดังนั้นเมื่อพระธุดงค์กรรมฐานออกจาริกสู่ความวิเวก จึงไม่คำนึงถึงความยากลำบากอดอยากใดๆทั้งสิ้นไม่หวั่นกลัวหวั่นเกรงต่อภัยอันตรายที่จะมาถึงตัว แม้ชีวิตจะต้องหมดสิ้นแตกดับลงไปก็จะไม่ห่วงหาอะไรแม้แต่น้อย เมื่อหลวงพ่อจำปีสัทธายุตโตออกธุดงค์ ท่านก็ได้ดำเนินปณิธานไปในแนวทางนี้อย่างแน่วแน่ หลังจากหยุดยั้งการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมเมื่อสอบสนามหลวงได้นักธรรมเอกแล้ว หลวงพ่อจำปีก็ออกธุดงค์เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2499 เวลานั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดทิพวนารามอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อจำปีมีเพียงบริขารการธุดงค์ติดตัวไปเท่านั้นเมื่อออกจากวัด โดยมุ่งหน้าไปทางอำเภอจอมทองเพื่อจะไปยังถ้ำตองซึ่งมีระยะห่างจากตัวอำเภอประมาณ20 กิโลเมตร เชียงใหม่สมัยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ยังเป็นป่าหนาทึบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้ใหญ่แน่นขนาด มีผู้คนอยู่อาศัยอยู่ในตำบลห่างไกลน้อยมาก ชีวิตของชาวเชียงใหม่เป็นไปอย่างสงบสุขแล้วก็สมถะ พอใจในความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายจากขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแต่โบราณที่สืบทอดกันมา ทำให้วิถีชีวิตของชาวเชียงใหม่ดำรงอยู่ในศีลในธรรม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักสันติแล้วก็มีจิตใจอ่อนโยนฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา ในป่าเขามีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ชุกชุม ไม่ต้องเข้าไปจนถึงป่าลึกเท่าไหร่ก็จะเห็นเก้งกวางหากินกันเป็นฝูงฝูงบนยอดไม้ก็มีฝูงลิงชะนีห้อยโหนโยนตัวกันยั่วเยี้ย ชาวเชียงใหม่พื้นบ้านไม่นิยมกินเนื้อสัตว์ป่า สัตว์เหล่านั้นจึงอยู่อย่างเป็นปกติสุขเนื่องจากไม่มีมนุษย์เข้าไปไล่ล่าเบียดเบียน หลวงพ่อจำปีเดินผ่านป่าขึ้นไปเรื่อยๆเพียงรูปเดียว ภูมิประเทศซึ่งเป็นธรรมชาติอันเงียบสงบอย่างนี้สำหรับสมณะผู้ใฝ่หาวิถีแห่งความหลุดพ้นย่อมถือว่าเป็นสถานรื่นรมเป็นอย่างยิ่ง ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง กระทั่งถึงถ้ำตอง ที่ถ้ำตองหลวงพ่อจำปีก็เข้าไปพักในถ้ำใกล้ๆถ้ำก็มีแหล่งน้ำเป็นลำห้วยน้ำไหล ก็ทำให้สะดวกพอสมควรในเวลาหาน้ำฉันน้ำสง จากนั้นท่านก็เริ่มกระทำความเพียรด้วยการเดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนาเจริญสมาธิตามลำดับ เมื่อเกิดสมาธิก็เกิดพลังแห่งปัญญาสามารถพิจารณาความไม่เที่ยงในอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างลึกซึ้งถึงแก่น แล้วก็นำมาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมต่อไป ซึ่งการรู้ธรรมเพียงแต่รู้เท่านั้นเป็นความรู้แค่เปลือกนอก ไม่อาจจะบั่นทอน ถอนคลายจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายต่อความไม่เที่ยงนี้ได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าจิตตัวรู้อย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่ยอมรู้ด้วยเนื่องจากจิตตัวในยังลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องอบรมเคี่ยวกรำจิตให้ยอมรับในเหตุผลต้องกำราบจิตข้างในไม่ให้แข็งขืนดื้อดึงออกนอกทางเมื่อใดที่จิตรู้ซึ้งถึงโทษภัยของความไม่เที่ยงจิตก็จะสงบระงับสว่าง ดังนั้นการเจริญสมาธิด้วยการนั่งภาวนาก็ดีเดินจงกรมก็ดีคือการเจริญสติให้กล้าแข็งเพื่อให้เกิดปัญญาในวิปัสสนาญาณต่อไป การออกธุดงค์มากระทำความเพียรปฏิบัติอย่างนี้ ทำให้หลวงพ่อจำปีมองเห็นสัจธรรมความจริงแท้ยิ่งกว่าเดิม ทั้งยังสามารถจับได้ไล่ทันเจ้าตัวกิเลสไม่ว่าจะเป็นตัณหาอุปาทานแล้วก็อื่นๆที่ละเอียดลงไป พร้อมกันนั้นก็ตระหนักถึงคุณของธุดงควัตรเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางความเปลี่ยวความสงัดของป่าเขาความน่ากลัวจากความเงียบความมืดในยามราตรี ก็ย่อมทำให้สมณะผู้ซึ่งอยู่เพียงผู้เดียวอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางป่าเขาต้องมานะต่อสู้อย่างสุดชีวิตโดยไม่ยอมพ่ายแพ้นั่นก็คือสู้กับจิตของตัวนั่นเอง ในวาระนี้ทำให้หลวงพ่อจำปีระลึกถึงคำสอนอันเผ็ดร้อนของพระอาจารย์หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ด้วยความเคารพและซาบซึ้งคำสอนนั้นท่านกล่าวไว้โดยประมาณว่า พระกรรมฐานนี่เป็นคู่ศึกกับกิเลส การไปอยู่ป่าดงพงไพรมันเป็นเสมือนจะแกล้งกิเลสให้ลุกโกรธเพราะว่าการธุดงค์ก็คือการขัดใจกิเลสนี่ อย่างนั่งภาวนานี่ มันนอนในป่า วัดป่านี่ไม่ถูกกับกิเลสหรอกกิเลสมันต้องการจะเอาเตียงนอนมันอยากจะนอนเสื่อได้เสื่ออยากได้ผ้าปูที่นอน แต่เวลาเดินธุดงค์จริงๆแล้วมันไม่มีจะให้มีแต่ป่ารกรกไปด้วยต้นไม้เครือไม้ใบไม้หล่น ซ้ำยังมีมดปลวกสัตว์กัดต่อยหลายชนิดมารบกวน นอนกับพื้นก็นอนไม่ค่อยจะหลับกลัวผีมั่งกลัวสัตว์ร้ายต่างๆเช่นเสืองูพิษ ถ้าพระธุดงค์อยู่ไม่ได้นานจะต้องคอยหนีคอยจะโยกย้ายไปไปมามาเรื่อยๆ มันก็จะเป็นคนแพ้กิเลสตัณหา กายเวทนาจิตธรรมนี่มันพิจารณาไม่ออกยังแยกตัวตนบุคคลเราเขาไม่ได้ มันก็ทุกข์ ทนต่อความเจ็บปวดของกิเลสตัณหาไม่ไหว มันก็เที่ยวเร่ร่อนไปหาเหมือนกับหมาหัวเน่า หนอนเจาะหัวมันก็จะวิ่งไปไปตรงไหนตรงไหนก็ว่าไม่ดีมันก็วิ่งไปอีก กองขยะนี่คงจะดีเอานอนนอนขดอยู่ได้พักเดี๋ยวเอาคันเจ็บหัวอีกแล้วทนไม่ไหวที่นี่ไม่ดี หมาหัวเน่ามันก็ทุกข์เพราะเจ็บเพราะคัน นะ ที่จริงมันไม่ใช่ที่ไหนดีไม่ดีมันคันที่ในหัวมันนะ เพราะฉะนั้นการภาวนาในป่าดงพงผีมันดีมันสงบ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วแล้วมันก็ขับเคี่ยวกับกิเลสดีอยู่แล้ว แม้จะมีอะไรก็ตามอย่าบอกว่าอยู่ป่าไม่ดีสู้วิ่งไปวิ่งมาอย่างหมาหัวเน่าไม่ได้ พระอยู่ป่าก็จะมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆในที่สุดก็หมดไป พวกเธอทั้งหลายจงช่วยกันดูแล เมื่อหลวงพ่อจำปีมาอยู่ในสถานที่วิเวกเช่นถ้ำตอง กายใจรู้สึกสงบอย่างยิ่ง การปฏิบัติภาวนาก็เป็นไปอย่างได้ผลกระทั่งวันหนึ่งเมื่อหลวงพ่อจำปีเดินจงกรมพอสมควรแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งภาวนา ขณะกำลังสำรวมจิตให้สงบอยู่ก็มีงูตัวหนึ่ง ขนาดเคืองเหมือนกันลำตัวกลมใหญ่ประมาณท่อนแขนคนล่ำๆงูตัวนั้นเลื้อยตรงมาที่ท่านนั่งอยู่ วิสัยสัตว์เลื้อยคลานจะเป็นสัตว์พันธุ์ไหนก็ตาม เมื่อเห็นคนจะหนีไปให้ห่างทันที แต่งูตัวนี้ประหลาดผิดวิสัยงูทั้งหลาย แทนที่จะหนีกลับเลื้อยเข้ามาหาคน เมื่องูเลื้อยเข้ามาถึงข้างๆตัวหลวงพ่อมันก็ขดตัวเป็นขนดวงใหญ่อยู่ข้างๆตักของท่าน หลวงพ่อจำปีเห็นงูมาอยู่ใกล้ถึงขนาดนี้ก็ตกใจขาดสติไปชั่วขณะ ความหวาดกลัวก็บังเกิดเนื่องจากไม่รู้ว่างูตัวดังกล่าวมีพิษร้ายแรงขนาดไหน แม้กิริยาท่าทีของงูจะไม่แสดงความดุร้ายออกมาก็ตาม แต่ว่าอารมณ์ของจิตมันก็ฟุ้งไปตามใจชอบ คิดว่าถ้างูมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ยอมเคลื่อนย้ายไปไหนหลายวันแล้วจะทำยังไง เพราะว่าถ้าขยับตัวลุกขึ้นก็ไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายเอาหรือเปล่า แต่เมื่อตั้งสติได้ก็หักห้ามความกลัวลงไปกำหนดจิตขึ้นใหม่ว่า เรามากระทำความเพียรตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามาเพื่อปฏิบัติธรรมอันประเสริฐไม่ได้คิดเบียดเบียนใคร คิดประทุษร้ายต่อผู้หนึ่งผู้ใดแม้งูจะทำร้ายเราจนถึงแก่ชีวิตก็แล้วไปเถอะ แต่ว่าจะให้หยุดยั้งล้มเลิกการปฏิบัติธรรมนี้ เราจะไม่ทำอย่างเด็ดขาดเมื่อคิดว่าตายเป็นตายอย่างนี้จิตก็เกิดความกล้าหาญขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยมพร้อมกันนั้นก็เกิดความเมตตาต่องูเป็นอย่างยิ่งท่านก็ทำใจให้สงบแล้วก็แผ่เมตตาให้งูตัวนั้นบอกกล่าวให้งูได้รับรู้ว่า อานิสงส์แห่งกุศลที่เราได้บวชเรียนมาหากเจ้าได้รับ ก็ขอมอบให้แก่เจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้มีความสุขไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ส่งกระแสจิตไปอย่างนี้แล้วหลวงพ่อจำปีก็เริ่มภาวนาเจริญสมาธิต่อไป งูตัวนั้นขดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็ค่อยๆคลายขนดแล้วก็เลื้อยลงไปทางลำห้วยแล้วก็หายไป หลวงพ่อจำปีพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำตองพอสมควร แล้วท่านก็เดินทางต่อไป หลังจากที่หลวงพ่อจำปีสัทธายุตโตต้องรับภาระเป็นเจ้าอาวาสวัดทิพวนาราม ท่านก็ยังถือธุดงค์เป็นวัดอยู่เหมือนเดิมเมื่อถึงการออกพรรษาท่านจะมอบหมายภาระการงานให้รองเจ้าอาวาสรับหน้าที่ดูแลส่วนตัวท่านก็จะเตรียมบริขารการธุดงค์ออกจาริกสู่ป่าเขาแนวไพรเพื่อบำเพ็ญธรรม บางปีก็ธุดงค์รูปเดียวบางปีก็จะมีภิกษุสามเณรติดตามไปเป็นหมู่คณะ ภิกษุสามเณรเหล่านั้นก็คือศิษย์ของท่าน การออกธุดงค์อย่างนี้ก็คือการฝึกอบรมให้ได้รับรู้ข้อวัดปฏิบัติต่างๆขณะอยู่ในป่าเขาแนวไพรซึ่งเป็นสถานที่อยู่ได้ยากเพราะว่าจะต้องอดทนอดกลั้นต่อความลำบากอดอยากนานับประการ การกล่าวถึงพูดถึงการธุดงค์ของพระกรรมฐานนั้นไม่ยาก แต่เมื่อออกไปสู่เส้นทางธุดงค์จริงๆปฏิบัติจริงๆและเผชิญกับความจริงอย่างนี้ต่างหาก อย่างที่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายได้กระทำให้เป็นแบบอย่างมาแล้วนั้นเห็นได้ว่าการเดินไปบนเส้นทางสายธุดงค์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียว ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาเวลานี้ท่านผู้ฟังแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายปริยัติ มุ่งในการศึกษาท่องบนตำรา ดูหนังสือส่วนมากอยู่ตามวัดในเมืองหรือว่าหมู่บ้าน เขาเรียกคามวาสีคือพระบ้าน อีกฝ่ายหนึ่งก็มุ่งศึกษาปฏิบัติ อยู่ตามป่าตามเขาที่สงบสงัดสะดวกแก่การปฏิบัติก็เรียกฝ่ายอรัญญวาสีคือพระป่า หรือว่าพระธุดงค์กรรมฐาน นะ คุณสมชายมีโอกาสบวชแล้วก็ไปจำพรรษาอยู่กับอาจารย์ที่เป็นพระป่าก็ได้รู้ได้เห็นอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับพระป่าพอสมควรเช่นว่า ได้เห็นข้อวัดปฏิบัติของพระป่าได้เห็นการกินอยู่ขบฉันของท่านได้ฟังการเทศน์การสอนของท่านแล้ว ปรากฏว่ามีความสุขสงบร่มเย็นมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม ธรรมะของพระป่าหรือว่าการสอนการเทศน์ของท่านนั้นผู้คนนิยมฟังเยอะเพราะว่าการเทศน์ของพระป่าไม่มีพิธีรีตอง มีแต่เนื้อล้วนๆแล้วก็ตรงจุดสุดยอดคือเทศน์เรื่องจิตและการอบรมจิต ซึ่งนำไปสู่ความหลุดพ้นโดยเฉพาะ ท่านก็มักจะขอร้องให้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมวางตำรับตำราและความรู้ต่างๆที่ได้เล่าเรียนมาเสียก่อน ไม่ให้ศึกษาธรรมจากตำราแต่ว่าให้ศึกษาจาก ในกายในใจของตัวเอง ให้ศึกษาธรรมจากกายของเรานี้ใจของเรานี้เท่านั้นเอง คำเทศคำสอนของพระป่าส่วนใหญ่จะฟังดูรุนแรงและหนัก บางองค์ก็ดูว่าท่านดุด้วยซ้ำไป คุณสมชายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยวไปเสาะหาครูบาอาจารย์ใครว่าที่ไหนมีครูบาอาจารย์เก่งๆเป็นต้องดั้นด้นไปกราบนมัสการ ฟังเทศฟังธรรมจากท่านเสมอเกือบจะเรียกได้ว่าแทบจะทุกวัด อาจารย์ท่านหนึ่งก็เคยเรียกคุณสมชายไปเตือน พอทีได้แล้วไม่เหนื่อยมั่งหรือยังไง เอาแต่ขับรถขึ้นขึ้นลงลงไปเหนือไปอีสานจนเกือบจะทั่วแล้ว ใครว่ามีพระอรหันต์อยู่ที่ไหนเป็นต้องไปกราบไปไหว้ ทำตัวเป็นนักล่าพระอรหันต์ไปได้ หยุดทีเถอะไม่ต้องไปไหนหรอก ถ้าอยากจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ให้หยุดอยู่กับที่ นั่งลงดูกายดูใจของเราเท่านี้นะศึกษาให้เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงของเราแค่นี้ก็พอ การไปเที่ยวเสาะหาครูบาอาจารย์ไปฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็เอาความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมานั่งคุยกันมาเถียงกันมาทะเลาะกันอวดกันว่า ของอาจารย์นั่นสิดีอาจารย์นั่นสิดีฉันเคยไปกราบหลวงปู่นั่นอาจารย์นี่ไปมาแล้ว10 กว่าวัดแล้ว ไม่ได้อะไรหรอกนะ ตัวเองจะไปกี่วัดไปเจอมากี่สิบอาจารย์ก็ตาม ยังเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้โมโหขี้งอนอยู่นั่นน่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะให้ไป100 วัดก็ไม่มีอะไรดี เสียทีที่ได้พบปะครูบาอาจารย์เปล่าๆไม่ได้ประโยชน์อะไร ในทางตรงกันข้ามถ้าไปพบครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์มีปฏิบัติ ข้อปฏิบัติ อย่างไร เราก็เอามาประยุกต์ใช้นะ สำหรับชีวิตประจำวันของเราอันนี้จะเป็นประโยชน์นะ คำเทศคำสอนของท่านเราตั้งใจกำหนดจดจำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเอามาแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของเราเราก็จะได้ประโยชน์คุ้มค่า เสียเวลาเสียเงินเสียทองในการเดินทางไปกราบไหว้นมัสการท่าน พวกเราในส่วนใหญ่มักจะชอบไปวัดไปไหว้ท่านอาจารย์โดยจุดประสงค์ไปขอชมบุญบารมีของท่าน ไปดูสภาพวัดป่า เปลี่ยนบรรยากาศ ก็คือไปเที่ยวอะพูดง่ายๆนะ ไปดูวัดป่าไปดูโบสถ์วิหารไปดูศาลา แล้วก็เอามาคุยกันเนี่ยฉันไปทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินมาแล้ว3 วัด8 วัดได้บุญเยอะ ขอแบ่งส่วนกุศลให้เธอด้วยนะ ไม่รู้ไปได้บุญกุศลอะไรที่ไหนมาไปเที่ยวมา เวลาท่านอาจารย์ท่านเทศท่านสอนก็ไม่ค่อยตั้งใจสนใจฟัง ก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าที่ควรทั้งที่คำเทศของพระป่านะสำนวนโวหารนั่นลึกซึ้งนะ ท่านบอกอย่างนั้นนะ ทีนี้คุณสมชายก็นึกถึงพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรศิษย์เอกองค์หนึ่งของพระอาจารย์ใหญ่อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ วาทะของอาจารย์ฟั่นเนี่ยท่านมีว่า ตัวบุญน่ะคือใจสบาย เย็นอกเย็นใจ ตัวบาปคือใจไม่สบายใจเดือดใจร้อน ถ้าใจเราทำดีแล้วทำอะไรก็ดีไปไหนไปไหนก็ดีทำการงานก็ดีทำราชการก็ดีครอบครัวก็ดีพี่น้องก็ดีชาวบ้านร้านตลาดก็ดีประเทศชาติก็ดี ถ้าใจดีนะ เราเป็นผู้ก่อกรรมก่อเวรก่อภัยไม่มีใครก่อให้ ไม่ใช่เทพบุตรเทพธิดามาสร้างให้ พี่น้องสร้างให้พ่อแม่สร้างให้ไม่ใช่ กรรมนี่เราสร้างของเราเอง ส่วนบุญบุญคือความสุขบุญคือความเจริญบุญคือคุณงามความดีแล้วมันดีตรงไหนเนี่ยมันสุขตรงไหน เงินเขาก็ไม่ได้ว่าเขามีสุข ถามดูสิว่าเงินน่ะเจ้ามีความสุขไหมเฉยเงียบนอนเงียบ นี่แหละถ้าใจเราไม่สงบมันก็ไม่มีความสุขถ้าใจเราไม่ดีความดีมันก็ไม่มี มันเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น ไม่รู้จักที่เกิดจะไปดับที่อื่นมันก็ดับ ไม่ดับ ดับไม่ได้ อุปมาเหมือนดับไฟฟ้า ดับดวงนี้ดวงนั้นยังอยู่ดับดวงนั้นดวงอื่นยังอยู่ คนฉลาดนี่เขาดับ ดึงออกจากหม้อแบตเตอรี่ มืดหมดทั่วพระนครเลยทีนี้ อันนี้ไปดับ จิตดวงเดียว ดับได้หมดไม่ต้องไปดับตาดับหูดับจมูกดับลิ้นดับกาย ดับที่ใจดับทีเดียวดับหมดเพราะทั้งหมดนี่มันเกิดจากใจ ทีนี้จะถามเรื่องความพ้นทุกข์เป็นยังไงพูดง่ายๆก็คือจิตเราไม่ทุกข์ มันก็พ้นทุกข์แต่จิตยังมีทุกข์อยู่มันก็ไม่พ้น ครับเหล่านี้ก็ล้วนจะเป็น วาทะคำสอนของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรยอดพระป่าองค์หนึ่งท่านใช้คำพูดง่ายๆสั้นๆแต่ว่ามีความหมายลึกซึ้ง ผู้ฟังต้องนำไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญ ถึงจะได้เห็นคุณประโยชน์ หลวงปู่ดูลอตุโลท่านก็เป็นพระป่าอีกรูปหนึ่งที่คุณสมชายได้เคยไปกราบนมัสการฟังธรรมจากท่าน หลังจากที่หลวงปู่ดูลท่านธุดงค์ไปทั่วภาคอีสานนั่นข้ามไปฝั่งลาวฝั่งเขมร ในเมืองไทยก็ตระเวนไปทั่วสระบุรีลพบุรีรวมเวลาธุดงค์อยู่ตามป่าเขาเนี่ย19 ปี ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มรณภาพไปเมื่อปี 2526 วาทะของหลวงปู่ดูลเนี่ยน่าฟังน่าคิดน่าพิจารณา เป็นวาทะสั้นๆแต่ได้ความกระจ่างชัดและสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด หลวงปู่ดูลท่านกล่าวว่าจิตที่ส่งออกนอกเนี่ย เป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเนี่ยเป็นทุกข์ จิตเห็นจิต มันจึงจะเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิต เป็นนิโรธ ผู้ใดหลงไหลในตำราและอาจารย์ ผู้นั้นก็ไม่อาจจะ พ้นทุกข์ได้ แต่ว่าผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนำผ้าห่มอย่างดีไปถวายหลวงปู่ดูล เสร็จแล้วก็ไปกราบเยี่ยมท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ท่านเอาผ้า มาห่มให้เขาถ่ายรูปด้วยเพราะว่าตอนถวายเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้ จะขอให้หลวงปู่เนี่ย ห่มผ้าผืนนั่นแหละที่เคยถวายหลวงปู่ก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ต้องหรอก แม้ว่าเขาจะขอร้องเป็นครั้งที่สองที่สามท่านก็บอกว่าไม่ต้องไม่จำเป็น สุภาพสตรีคนนั้นก็ลากลับไปแล้ว พระ อีกองค์ท่านก็ไม่ค่อยสบายใจก็ถามหลวงปู่ว่า โยมเขาไม่ค่อยพอใจหลวงปู่ทราบไหมครับหลวงปู่ก็ยิ้มยิ้ม รู้อยู่ ที่เขามีความไม่พอใจก็เพราะว่าใจเขามีความไม่พอ คราวหนึ่งมีโยมผู้ชาย 4-5 คนมาจากต่างจังหวัดเข้าไปหาหลวงปู่ดูท่าทางจะเป็นนักเลงพระ พวกนิยมเครื่องรางของขลังก็คุยกันถึงอาจารย์อื่นๆว่าให้ของดีของวิเศษแก่ตัวแล้วก็ควักกันออกมาอวด มีทั้งเขี้ยวหมูตันเขี้ยวเสือหนังหน้าเสือหน้าผากเสือ ต่างคนต่างก็อวดอ้างว่าของตัวดีวิเศษ มีคนหนึ่งก็กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า อย่างไหนจะดีกว่ากันนะครับไอ้อย่างนี้กับอย่างนี้ครับฮะอย่างไหนวิเศษกว่ากัน หลวงปู่ก็บอกไม่มีดีไม่มีวิเศษอะไรหรอกของสัตว์เดรัจฉาน ว่างั้น เมื่อไฟไหม้จังหวัดสุรินทร์ครั้งใหญ่ผ่านไปผลคือความทุกข์ยากสิ้นเนื้อประดาตัวและเสียใจอะไรอาวรณ์ในทรัพย์สินถึงขั้นเสียสติไปก็มี หลายรายก็วนเวียนกันมาปรับทุกข์กับหลวงปู่เสมอ ว่าอุตส่าห์ทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำไมบุญกุศลถึงไม่ช่วยทำไมธรรมะไม่คุ้มครองป้องกัน ก็ทำให้หลายคนเลิกเข้าวัดทำบุญ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าไฟน่ะมันทำตามหน้าที่ของมัน ธรรมะไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้น หมายความว่าความวิบัติความเสื่อมสลายความพลัดพรากจากกันสิ่งเหล่านี้มันมีประจำโลกอยู่แล้ว ทีนี้ผู้มีธรรมะผู้ปฏิบัติธรรมะเมื่อประสบกับภาวะอย่างนี้จะวางใจยังไงถึงจะไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ต่างหากศาสนาพุทธก็สอนอย่างนี้เขาเรียนอย่างนี้กัน ไม่ใช่ธรรมะช่วยไม่ให้แก่ ช่วยไม่ให้ตาย ช่วยไม่ให้หิว ไม่ให้ไฟไหม้ไม่ใช่อย่างนั้น มีผู้ถามหลวงปู่ว่าพระปุถุชนคนธรรมดายังหนาด้วยกิเลส แต่ว่ามีความสามารถสอนคนอื่น ให้เขา ลุความเป็นอรหันต์ได้เนี่ยเคยมีบ้างไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกว่า หมอบางคนนะ รู้จักหมอไหม หมอรักษาโรค หมอบางคนนะทั้งที่ตัวเองยังมีโรคอยู่ แต่เขาก็เคยรักษาคนอื่นให้หายจากโรคได้ก็มีอยู่ทั่วไปไม่ใช่เหรอ ครับนี่เป็นส่วนหนึ่ง ของวาทะโอวาทคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลพระปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังศิษย์เอกอีกรูปหนึ่งของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับขออ้างภาษิตอัปมาทัง ปัสสันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทสาธุชนคนใดไม่ประมาทบัณฑิตชาติทั่วกันสรรเสริญ เพราะผู้นั้นมั่นหมายฝ่ายเจริญท่านยอเยินสาธุสดุดี ถ้าชนใดฝ่ายชั่วมัวประมาทบัณฑิตชาติเตียนติตำหนิหนีเหมือนผู้นั้นพลันตายวายชีวีคงไม่มียาดมเรียกลมปราณ สวัสดีครับ